นี่ก็เป็นคลิปเซิร์ฟคูณเหมือนเดิมครับ และนี่ก็เป็น ep สองแล้วครับ บอกได้เลยครับว่าบ้านผมก็ยังปลอดภัยดีครับ และนี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับ แต่เจ้าของยังเป็นคนเดิม และคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมด้วยครับ และเซิร์ฟนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะไม่ไล่ raid บ้านนั่นเอง เพราะว่าฟาร์มห้องผมก็ไม่ไหวครับ เพราะว่าโดนดักห้องตลอดเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าบ้านผมจะอยู่ถึง อี พี เท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆเซิร์ฟเวอร์นี้คนอย่างเยอะเลยครับ ไปครับ แบบนี้ต้องรีบฟาร์มละ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ไปครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย
โอเค bro
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มอยู่ไหมเนี่ย พี่ฟิล์มอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
What's up what's up bro what's up bro มันติดตามเหรอ
อ๋อ เลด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 หลังแรกหลังแรก
ไม่มีร่อนเด้ โอ้ฟัก
เฮ้ยตีนไม่ขึ้นไม่อยู่บ้านชัวร์ เฮ้ยมาละ
ก็แม้ ก็แม้ ว้าว ช่วยอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยอยู่ข้างในอะ โอ้โง่
กลวย
เอาไป ชุบเลยน้อง ไหวชิว
ไม่มีของ โอ้ยมันเอาบล็อกอัดตัวเองแต่มันไม่ตาย ไป
เอามันเอามัน
เดี๋ยวคนมีพลังพิเศษ
สวยสวย สวยสวย ใกล้ถึงบิวยังนี่ เฮ้ยกูไม่มีร่อนนี่หว่าไอ้เหี้ย โอ้
นี่ไงบิวบิวนี่
นิ่มยังไวะไอ้เหี้ย
<laughs> แต่วันนี้
โอ้ยโดดลงมาเก็บของโดนระเบิดอีก
ได้บิวยัง
ได้แล้ว
เลี้ยหน่อยดิเฮ้ยให้บิวหน่อยดิ ไอ้เหี้ยโคตรนิ่มอ่ะไอ้สัตว์เลทแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ยมันไม่ประกันบ้านวะมันทำเหี้ยอะไรกัน
มีคนเหลืออุ้ยกระสุนจออย่างเยอะเลย
โอ้กูกูเลอะกูเลอะเฮ้ยมันอยู่มันมีเสียงอยู่นี่ไอ้เหี้ย
กูกดเลือกผิด
มันไม่อยู่บ้านเหรอวะ เฮ้ยเสียงมันอยู่ข้างนอกเหรอ
รีบรื้อไปไหนอะ แล้วมึงรื้ออ่อย
โอ้ไอ้เหี้ย
ใครสอนมึงเนี่ยน้องใจเย็นดิ
พี่โต้คานเข้ามา คานเข้ามาดิ
โอ้
บ้องยัดไอ้เหี้ย
ปอดมาปอดมาปอดมาไอ้เหี้ยเร็วเร็วให้ไว
เข้ามาดี
ตายแล้วสปอร์ต
เข้ามาก่อนน้องมึงหิวแล้วเนี่ย
สปอร์ตตายแล้ว
มึงหิวอะไรของมึงเนี่ย
โอ้
สปอร์ตตายแล้ว
โอ้ยมันมันเข้ามา
ไม่มีตัวรอดเข้ามา อยู่ในกำแพง อย่าลืมนะ
โอ้อายโคตรแซดเลยกูเปิดหัวแม่งแล้วไอ้เหี้ยเม็ดสองเม็ดกูโดนบ้องเสย
เก็บของก่อนได้ปะ
ทันหมด
โอ้
อ๋อดี
อุทันมัน
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
แต่ระเบิดละ
กูกำลังจะเก็บเซตกูอะ กูตาย
เจอไรสัตว์ เอ็งเอาบุ่งมาให้ข้างั้นข้าจะเอาบุ่งให้เจ้า เจ้าเตรียมรับบุ่งเจ้าไปเลย
<laughs> ไหวไหมเนี่ยเหี้ย
โอ้ยปืนเต็มเลยเหี้ยมัดฟักมัดฟักมาฟักมาฟัก
นี่ไง เฮ้ยนี่ไงผมได้ระเบิดมาได้สามสิบลูก โฟ
โอ้ยบ้องเลดเหี้ยบ้องใครเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ไม้เต็มเลย
นี่ไงมันเอาระเบิดมาเลดได้ระเบิด
โอ้นี่ปืนนี่เหี้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยเหี้ยมันยิง สวยน้องครับแน่
มันมีตัวนอนอยู่ข้างนอกเว้ยไอ้เหี้ย
มึงอุดดิมึงอุดได้ปะอุดแล้วมาชุบกูอะสวย
หมดละ
ไอ้เหี้ยปืนปืนเต็มเลยกลับเถอะ
พี่โต้งมีบ้องขาวแบ่งไหม
มีมีเยอะสัตว์อ่ะ
แบ่งดิ
เยอะสัตว์รัสเซีย
ขอบ้อง มีบ้องสี่แบ่งมา
โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรอืด
ขอสี่รูขอสี่รูได้ไหม
มีมีมีเอาไปเอาไป โอ้ยเชี่ยไม่ใช่บ้านกูนี่หว่ามึงใส่รหัสทำไม
เดี๋ยวรื้อประตูที่แม่งไม่มีคนล็อกก่อน
เข้ามาทางไหนกันเนี่ย
โอ้ ไอตีมึงโดนไหนโอ้โหยอยู่หน้ากูนี่ไอ้สัตว์มาจากไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูเดินอุดอยู่เนี่ย
มันเละจากไหนวะข้างบนเหรอ
มันเข้ามาทางไหนไม่รู้มันรู้รหัสบ้านปะเนี่ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
กูก็วางอะไรไอ้เหี้ย
มันคงไม่ให้รหัสบ้านกันหรอกมั้ง
เฮ้ยกลัวกลัวกลัว มาบ้านมันง่ายบอก
เฮ้ยในบ้านในบ้านตัวนึง
เฮ้ยกูเจอแล้ว
เฮ้ยผมว่า
ตายไอ้เหี้ย
ผมว่า ผมว่าใช่ปะ
แคมป์หินไกลๆมีสองตัวตรงนั้นนะ
อ๋อกูแล้วมันร่อนเข้ามาไม่รู้ไอ้เหี้ยไรสัตว์นี่ไงควายโดนกูอุดเดไอ้เหี้ย
ในบ้านมีตัวหนึ่งนะเว้ย
ใช่เหรอวะ
ดูไหนวะ
น่าจะเกิดกล่องเกิดอะ
เดี๋ยวเชื่อ The scare is a เฮ้ยเดินหน้ากูไอ้เหี้ย
แค่ของน้อยไปเอารถมาได้ปะไปเอารถเรามาดิ
Let's go man
ใต้ฐานของเยอะนี่ใช่ปะเราลื้ออะไรเงี้ย
เฮ้ย
มันเลดมันเลด
ฟิล์มมึงโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเพี้ยนเพื่อน
กูจะออกมาเอารถไหนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มันเข้ามาจากไหนอีกอะเอ้ามันเข้ามาจากไหนอะกูมันเลดไอ้เหี้ย
มันเลดมันเลดก็บอกอยู่มันเลด
กูเอ้ยกูไม่รู้มันเลดฝั่งไหนไอ้เหี้ย
ติดเป็นรหัสบ้านเราเลยปะ
กูเข้าบ้านอยู่นี่อ๋อนี่ไง
ใช่ใช่
มีบ้องเลดปะเนี่ย
ไม่มีป้อมเลยวะไปไปไปเปิดล่างกันดิไปเปิดล่างดิ
เออ
เฮ้ยมีป้อมไหมเฮียแต่ไม่เปิดอู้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 ขอกลับคำครับขอกลับคำ
พี่เกมยิงบ้องปะยิงบ้องปะ
เลดไปแล้วนะ
ยิงยิงน้องยิง
เฮ้ย
แตกละ
เฮ้ยกล่องไม้เต็มเลยเฮ้ยของเต็มเลยเฮ้ยระเบิดเฮ้ยป้อมไฟฟ้า
เฮีย
เปิดปะ
ไม่เปิดไม่หมายถึงกูได้ของมันมา
เฮ้ยมันไม่ออนมันไม่ออนเฮียมันไม่ออน
ปล่อยพักเอาดีพี่ลักหลับ
เฮ้ยกูเลดล่างแล้วนะกูเลดล่างลงไปนะ
เลยดีเลยดี
เลดอยู่เลดอยู่
สักตัวไอ้บูมอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ
โอ้โห
เดี๋ยวผมดูตัวเคาน์เตอร์ให้แล้วกัน
เฮ้ยแปลนบ้านเหมือนไอ้ฟิล์มจังวะ
ก๊อฟก๊อฟมาปะ
เฮ้ยโหลมาแปะตอนนี้ระเบิดหมดไอ้เหี้ย
ฟิล์มครบนะ
พี่โต้ผม
เหลือลูกเดียวเหลือลูกเดียวใส่ลูกเดียวแตกเลย บิวแต่วะ
ไม่เจอบิวเลย โอ้ไม่มีบิว วัดกองไฟกันยังเนี่ย เฮ้ยข้างบนน่าจะบิว
ปีนหัวกูได้ปะ
โอ้ปีนไม่ได้ว่ะ
โอ้ข่วย
ข้างหลังมีบ้านอีกหลังนะ
ปีนไม่ได้ไอ้เหี้ย ต้องเอาลงอ่ะแปะลูกหนึ่งนะ โอ้ไม่ผ่าน
น่าจะแตกแล้วไอ้เหี้ย ไปเดี๋ยวมีระเบิดถังมาละ โอ้ย
ไม่แตกไอ้เหี้ย
มึงว่าบิวไม่อยู่ในผนังผนังวะ
นี่ปะ ตรงนี้ปะ กูว่าตรงนี้ว่ะลองนะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยพี่ฟิล์มทำไมชื่อมันเหมือนพี่เลยอะ
เดี๋ยวแตกแตกแตกเดี๋ยวแตก
เออ
โอ้ย
ไอ้สัตว์โต๊ดไอ้เหี้ยเฟิร์ส
ลอย พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ดูชื่อดิเหมือนเหมือนชื่อเก่าพี่เลยเนี่ยจุ๊บจูศูนย์หกเนี่ย
ฮะ
อืม
เนี่ย
ไอ้บาสปะเนี่ย
ใครมันตั้งไว้เนี่ย
ตรงนี้หน่อยชันเดฟมี
ไม่เหี้ยของ ของตรง slope เต็มเลยเหี้ย โอ้โหแร่เต็มเลย
โอ้ ไอ้เหี้ย ห่วยมันมันพวกขี้เกียจเล่นปะเนี่ยสัตว์ของชันเดฟยังเป็นกล่องไม้อยู่เลยไอ้เหี้ย
เออ มันไม่เล่นกันเลยนะเนี่ยของไม่มีเลย เฮ้ยอย่างน้อยก็เจอหินเยอะ
ของมันอยู่ขอบ ของมันอยู่ขอบบ้านพวกเซ็ตพวกปืนอ่ะเยอะ
หรือเลยเหี้ยโอ้ยขยะนะ
เฮ้ยเอ้า
ฮะ
หลังมา กูอุ่นแล้วใครมันลื้อเข้ามาปะเนี่ย
มันเกิดมันเกิดกองเกิดปะน่ะ
โอ้ยหลังเหี้ยแล้ว
โอ้แล้วกูสโคปสี่ไอ้เหี้ย
มันเกิดกองเกิดเปล่า มันเกิดกองเกิดหรือเปล่า
ไม่มาอยู่บนหัว เดี๋ยวกูลงไปยิงไม่ให้ โอ้ยเหี้ย จะตายมันก็ตายไว้
หรือล่วงหมดเลยปะเอาไงนี่
แต่
เอากูอยู่ไหนวะ
เอาเฮ้ย
ไง
เหี้ยนี่
มันเกิดกองเกิด
มามึงแตกละ
ฟังเกิดวางได้อันเดียวนะ
โง่
โอ้โห
แตกแล้วไม่กองเกิดมันแตกแล้วเหรอ
ไม่รู้น้อง
ลืมไปเลย
มีเตียงมีเตียงตรงกลางบ้านเตียงอยู่กลางบ้าน เนี่ยเจอละ เตียงมันแตกละ
เกือบตายเฮ้ย
ศพกูหาย
ควายไม่ตายอย่างโง่ โอ้ยมีตัวบนเอ้ยบนก็เคลียร์แล้วข้างหลัง
แป๊บนึงเก็บของ
มันไม่ตายไว้เหี้ย กูจะตายเองแล้วเนี่ย
ไปก่อก่อน
เฮ้ยมันมาหากูโอ้กูไม่ได้จับโทรศัพท์เหี้ย มันจะตายแล้ว
โอ้จะตายแล้วบ้านไหนมึงเนี่ย
มันพันยากูยิงมันจะตายแล้ว
อยู่ไหนวะ
ตายแล้ว
บนบ้านบนบ้านเกิด
ตรงแคมป์เราตัวหนึ่งอะ
เฮ้ยมีมีตัวเข้าหลังมา
ตรงแคมป์เราตัวหนึ่งอะ
หลังไอ้โต้หลังไอ้โต้
ไอเป็ดเป็ด
ตรงแคมป์เราตัวหนึ่งอะ โดดยังยองอยู่
เฮ้ย ข้างหลังผม
ตรงไหนวะ
เจอแล้ว
หลังหลังหลังบล็อกหลังบล็อกบล็อกเหล็กบล็อกเหล็ก
อืมกูเกือบตายแค่บล็อกเหล็กกี่บล็อกวะ
เกม พี่เกมชุบหน่อย
<laughs> มีถังบ้าทิ้งมาดิน้อง
ไม่มีไม่มีทาง
มันยิงยังไงวะ
ไปเลยไปมุมนี่
มีป้อมด้วยข้างบนนี่เหี้ย อ๋ออะไรของมันวะ ห้องตาย
บิ้วกลาง
ห้องตายห้องตาย
<laughs>
แปะบิ้วดิ
อันนี้ฟรีมึงอ่ะ
เนี่ยบิ้วกลางบ้านนี่ไม่ใช่เหรอ
ควายควายทับศพทับศพโง่โง่ควาย
เอาเอาเอา
ทับศพทับศพ
เฮ้ยเอาข้างเข้า
เอาไอเกมโดนละ
โอ้
<laughs>
ใครตาย เหี้ยฟิล์มตาย
กู
เกมเนี่ย อุ้ยไอเหี้ยหายโคตรเยอะ
กูนึกสภาพของที่บ้านไม่ออก
พ่อมึงไอ้หน้าหี ไอ้หน้าหี
พี่น้องสักอันนะ
เกม
อืม
ทำใหญ่
เสียงก็เล็กไอ้ควาย
หนักกว่าพ่อมึง
เสียงก็น่ารักตะมุตะมิ ภาษาพีทไหม
พ่อมึงอ่ะไอ้สัส
พี่เกมขอบิ้วหน่อย
เฮ้ยไม่ชัวร์ในเฮีย
ให้ละน้อง
เตียงมาดิ
เอาเองว่ะ
เร็ว
ฮัลโหลครับพี่เตี้ยครับตายมาครับพี่
<laughs>
อะไรนะ
พี่เตอร์ครับตายมาครับพี่โทษทีครับต่อเต่าเหมือนกันลิ้นพันนิดหน่อย
แม่มึงดิควาย
ครับ ด่าแม่ผมอย่างนี้ผม
เฮ้ยเฮ้ยมันเอามันเอาแคมป์เราแล้วไอ้เหี้ย ไอ้บูมจัดการดิ
น่าน เฮีย กูยังไม่ได้จัดของเลยมัน
ไอ้บูม ไอ้บูม
ฮะ
ล่างแคมป์ ซ่อมด้วยน้องซ่อมด้วย
ข้างล่าง
มีเซตปะเนี่ย
ก็ทิ้งให้แล้วทุกเตียงอ่ะพี่
สวย สวยสวย
เนี่ยเป็นรูแล้วเนี่ย เอาป้อมไฟฟ้าออกดิ
แป๊บนึงผมร่อนขึ้นแคมป์ก่อน
อืมกูเพิ่งเห็นบ้านนี้
ไอ้แค่นี้อีกอะ เดี๋ยวแม่งด่ากูอีกอะ
ใครวะในบ้านใครพิกเซีย
เออ
อ๋อไอ้สองสองไอ้เหี้ย
ได้แล้วมั้งน้อง
ไอเป็ด
เรียกหาพ่อมึงไม่ไหวควาย
ไม่มีอะไรเลิกเฉย
เกมให้ผมเข้าไปด้วยเปล่า
เข้ามาดิ
เดี๋ยวมันอุดไอ้เหี้ยโอเค ป้อมไฟฟ้าแตกป้อม
เออพี่ เฮ้ยมาลงมาลงมาลงพี่โต้มาลงมาลงพื้น คุยเยียดลงหมดเลยสัตว์ ทำบ้านเฮียแล้วนะ
อืม
ไปถึงห้องของแล้วถึงห้องของแล้ว พี่เกณฑ์นะผมอ่ะพี่เกณฑ์นะผมอ่ะผมอัดบล็อกลงไปนะ เยอะบล็อกอยู่ บล็อกเต็มเลยแต่ผมอัดบล็อกให้เฮ้ยมันถึงละ
ป้อมมารุนไม่ยิงกูไอ้เหี้ยไอ้บูมเกี่ยวป้อมมารุนฝั่งกูหน่อยดิ
โอ้ยป้อมเยอะจัดเลยข้างในอ่ะ
มันกำลังยิงอยู่พี่โต้
เดี๋ยวนี้มันจะตายเหี้ย
ไหนปะ
สวยสวย เรื่องในกระป้อมมาเต็มเลย
ป้อมข้างในไม่พังวะ โอ้โอ้โอ้ ไอ้บูมใต้ตีนเองอ่ะ
โอ้ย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 ว้า
โอ้ยไม่พังจริงนะเนี่ย
ห้องโคตรแรงไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้เกิดผิดเตียงนี้ กูมีเตียงเดียวใครอยู่บนแคมป์มอบให้หน่อยดิ กูมอบให้ฟิล์มไปเตียงหนึ่ง
เอาละ
โอ้จะตายเหี้ยป้อมมัน อืม
เฮ้ยทำไมป้อมนั้นยังไม่แตกอีกอ่ะ
มันไม่แตกมันอึดจัดเลย
โอ้ยเหี้ยป้อมลูกซองแม่งยิงเป็นเดียวแตกเหี้ย
อืมยิงบล็อกเหล็กไปตั้งห้าหก
หนีน้องหนี
บล็อกเหล็กไปตั้งห้าหกลูกเฮียไม่แตกได้ไงวะ เอ้ยมันมาอุด
ไม่มีไซโคไอ้เหี้ย
ซื้อยาให้กูน้องซื้อยาให้กูดิ
มีระเบิดที่บ้านเหลือมัน
ไอ้ฟิล์มซื้อยาให้กูหน่อยดิ
ไปใส่เซฟ ตัวระเบิดนี้
นี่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 กูแปะนี่กูแปะนี่
หายไปได้บางที
เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้บูมเตียงอีกน้อง
โอ้ผมก็ตายเหมือนกัน เฮ้ยพี่เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้บิวมันอยู่ข้างบนมันย้ายบิวมันย้ายบิวต่อหน้าต่อตาเลยย้ายไปด้านหลัง
กูไม่ตายได้ไง
ก็ติดเตียงกู อ้าว ไอ้เหี้ยใครพังที่เราบนแคมป์ผมอ่ะดีนะกูเกิดใกล้ไอ้สัตว์
บิวมีผ้าไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ไม่มีเลย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยฟิล์มโดนยิงต่อหน้าต่อตากูเลยกูไม่มีปืนเหี้ย
แล้วทำเหี้ยอะไร
กูไม่มีปืน
ไปแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ผมแม่งก็ยาวชิบหายกูนึกว่าลาพันเซลไอ้เหี้ยโอ้กดตกไอ้นี่ไม่ได้
เมื่อกี้มันย้ายบิวข้างในมันมันย้ายบิวไปข้างหลังอะแต่ผมไม่รู้มันย้ายไปไหน
ของใครเป็นของใครแม่งไม่รู้เหี้ยกูรูดหมด
ลงมาอีกแล้ว อ๋อมันเอาป้อมมาจากไหนวะไอ้บูมชุบได้ปะ
ชุบอะไรพี่อยู่นี่อยู่ยังไกลไม่มีเตียง เตียงเตียงใครพังเตียงไปไม่รู้
โอ้ยเหี้ยป้อมไอ้สัส
มันย้ายบิวไปไหนวะ ตรงนี้ปะ
ย้ายไปข้างหลังอะล่าสุดอะผมผมผมเห็นมันย้ายไปข้างหลังประตูเดียวเอง ข้างหลังเดียวอะจากนั้นผมก็ไม่เห็นละเพราะว่าลาย
โอ้
บิวไม่แตกแต่ป้อมปิด พอมาเฮียหลังสุดเลยนี่ว่า
เข้าไปเก็บของเลยแล้ว
วันหนึ่งผมไม่เบิร์นผมหาของผมหาศพอยู่ โอ้ของมันทับกันแล้วมันเก็บศพไม่ได้เฮีย
ได้เซ็ตกูได้เซ็ต
บิวตรงนี้ไหมเนี่ยหน้ากูเนี่ยไอ้เหี้ยกูเปะพีดกูแปะไซไปสิบเลย โอ้
อืม
กูจะกดถังเอ้าบิวมันควันอยู่นี่
ไม่แตก
ตามประตูเปล่านี่ไง
มาไว้ข้างบนหน่อย
เห็นเนาะ
เออนี่ไงบิวข้างบนนี่ไง
ไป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 เมาละ
โอ้ไซส์อยู่เหลือเก้าเลยเหี้ย
ตั้งแต่กูเก็บปืนมาไม่มีของแต่งสักอันเลยเหี้ยแม้แต่ชิ้นเดียว เก็บมาโคตรเยอะ
ปืนบ้านมันนะไม่มีของแต่ง
กูหาจัดของ
ตัวกูถามจริงเฮ้ย <coughs>